เมนูต่อไปเนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับ เราใช้เนื้อโคขุนนะเกรดทำสเต็กนะ เป็นส่วนของ tenderloin กับเซอร์ลอยนะทั้งได้ทั้งนุ่มได้ทั้งติดมันด้วยนะมาทำกับข้าวไทยและจีนนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาล่าเหยาก็คือการลวกน้ำมันแบบจีนด้วยกันก่อนนะครับคือกระทะร้อน นะ น้ำมันเย็น น้ำมันอุณหภูมิปกติกระทะร้อนน้ำมันเย็น ล่าเหยา เชฟสอนหมักเนื้อไปแล้วนะครับไปติดตามดูคลิปต่างๆได้คลิปหมักเนื้อคลิปหมักหมู นะครับ ล่าเหยาคืออะไรสอนไปแล้ว จากนั้นนะครับพริกเบล3สี พริกเหลืองพริกแดงพริกเขียวหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมสไลด์นะเดี๋ยวลงไปล่าเหยาด้วย เราไปลวกน้ำมันเพื่อเรียกความหอมนิดนึงนะครับของตัวพริกนะ จากนั้นเราช้อนขึ้นครับ กระทะลูกเดิมนะไม่ต้องล้างนะ สต๊อกซุป น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา น้ำตาลทราย ชิมรสก่อน ได้รสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะ แป้งข้าวโพด สังเกตว่าเชฟไปทำน้ำซอสก่อนนะครับ จากนั้นเอาเนื้อลงไป ต้นหอมหั่นท่อน เบิร์นไฟด้วยเหล้าจีน black pepper พริกไทยดำลง เสร็จแล้วครับเนื้อผัดน้ำมันหอย ร้านโบราณนิยมเขาค้อ